大家好 สวัสดีค่ะ LaoshiKeiko เองนะคะ วันนี้เหล่าซือจะมาสอนต่อค่ะ คราวที่แล้วเราเรียนไปแล้วเนาะ ฉันชอบ 我喜欢 ฉันชอบกิน 我喜欢吃 คราวนี้ค่ะ แล้วถ้าฉันชอบดื่มล่ะคะ เป็นแบบพวกน้ำ เราจะไม่ใช้คำว่า吃นะคะ เราจะใช้คำว่า喝喝 ใช่ค่ะ 喝แปลว่าดื่ม มาแต่งประโยคกันเลย 我喜欢喝 ฉันชอบดื่ม แล้วก็เอาเครื่องดื่มมาเติมข้างหลังค่ะ อย่างเช่น เราจะพูดคำว่า โค้กแล้วกันค่ะ โค้กเรียกว่า可乐 ฉันชอบกินโค้ก 我喜欢喝可乐 ฉันชอบดื่มนม อ๋อ เมื่อกี้พูดผิดเนาะ ต้องเป็นคำว่าดื่มนะคะ ฉันชอบดื่มนม นมเรียกว่า牛奶我喜欢喝牛奶 แบบนี้ค่ะ ไหนทุกคนชอบดื่มอะไรกันบ้างคะ ลองคอมเมนต์บอกเหล่าซือหน่อยค่ะ เดี๋ยวเหล่าซือจะบอกคำศัพท์ภาษาจีนให้ วันนี้ก็สอนเท่านี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ 再见 บ๊ายบาย。